พี่น้องฝนก็ตก นะครับตกก็ตกก็ปิดก็ปล่อยสิตก อ่าน้ำมาหลายๆก็บ่ตกนะครับ ตกก็จักว่าตกแนวใด ครับ อ่าโบราณเพิ่นว่าตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนนะครับ อ่าตกบ่เป็นน้ำเป็นตอน บ่ว่า หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยอากาศปีนี้ บ่คือปีที่ผ่านมานะครับ ฝนก็ได้ ตกตลอดแต่ว่าบ่ บ่แห้งนะครับน้ำก็บ่ออก ห้วยออกคลอง บ่เต็มหนองเต็มคลองเต็มบึงนะครับ ตกดีอยู่ แต่ว่า ตกบ่แห้งพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่ครับ ยังตกอยู่ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศฝนตก นี่แหละครับ ปกติน้ำจะเต็มหมดนะครับอันนี้น้ำ น้อยปีนี้น้ำน้อย รู้สึกว่า อยากตกอยู่ แต่ว่า ตก พอปล่อยปล่อย ปกติฝนตกนี่ นะครับ น้ำจะออกห้วยออกคลองคนจะได้หาปูหาปลาใส่ด่างใส่ม่องตึกสะดุ้งนะครับอันนี้ละจักว่าตกแนวใดครับพี่น้องครับ น้องเบิ่ง จักว่าตกแนวใดครับ ทั้งบ้านพี่น้องเป็นยังไงตกบ่ครับผม อันนี้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ อ่าอยู่ที่ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ นี่ตอนนี้ยังตกอยู่ครับผมนี่ยังลิ่นมากอยู่นี่ พี่น้องบาง ครอบครัวก็ออกไปกรีดยางแต่ตีหนึ่งตีสองนะครับ แต่ว่าก็ต้องหนีฝนนะครับแต่ก็ต้องหนีฝน เพราะฝนมันตกบ่เซานะครับ อ่า ช่วงประมาณจัก อ่าสี่ห้าโมงแลงนี่จะบ่มีฝนนะครับ อ่า ผู้ใดไปกรีดในช่วงนั้นก็ทันนะครับ ก็ไปหยอดประมาณจัก หกทุ่มนะครับหยอดยาง ประมาณหกทุ่ม แต่ว่าคันผู้ใดไปประมาณตีสองนี่ก็คงจะบ่ได้นะครับ กรีด ก็คงจะกรีดบ่ได้เพราะว่าฝนมาไล่แบบนี้นะครับบาง บาง อ่าสวนเพิ่นก็ใส่ร่มคันเพิ่นใส่ร่มก็โอเค ก็กันฝนได้นะครับร่มยาง คันผู้ใดบ่มีร่มก็ ลำบากแน่ครับพี่น้องลำบากแน่เด้อ สู้ไปครับพี่น้อง เอ่อเห็นได้อยู่จังหวัดบึงกาฬ อ่ามี สวนยางนะครับมีสวนยางก็ต้อง กรีดยาง ผู้บ่มีสวนยางก็ ไปทำงานนะครับต่างถิ่นต่างหยังไปในช่วงหน้าหน้าแล้ว นะครับสำหรับอยู่พื้นที่จังหวัดบึงกาฬนี่ก็ผู้ใดมีที่มีทางมีต้นยาง อ่าก็พอได้กรีดยางเลี้ยง ชีพเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ อ่าราคายางก็ ดีขึ้นมาแน่ในช่วงนี้นะครับ ก็ไคแน่นะครับ ไคกว่า อ่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า มีรัฐบาลเพิ่น อ่า ประกันราคามาให้ ก็ไคแน่นะครับก็ไคแน่ก็ถือว่า โอเค ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าก็สู้ไปทำมาค้าขายบ่ได้ดอกหวา <laughs> พอได้อยู่ได้กินนะครับ ไปค้าขายแหน่เฮ็ดงาน อ่านำโรงงอกโรงงาน ก็ดี นะครับ อ่าทำงานโองานหยังเมื่อก่อนนี่ก็ เคยไปเฮ็ดนะครับเคยไปทำงาน แล้วก็ออกมาค้ามาขายก็ถือว่า ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับเห็นเงินซุมื้อคันไปค้าขายก็ได้ นะครับอ่าคือกรีดยางนี่ก็ สองอาทิตย์ขายเทื่อหนึ่งนะครับสองอาทิตย์ขายเทื่อหนึ่ง ก็พอได้อยู่ได้กิน นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก นะครับ อยากกินหยังก็พอได้กินอยู่คันยางเป็นราคาดี นะครับพี่น้องครับ พี่น้องเรามีความสุข ทุกทุกท่านนะครับเด้อนี่ครับบรรยากาศ แบบบ้านๆของจังหวัดบึงกาฬครับ